สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะและที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะเพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวลัคนาและชาวราศีกุมจะมาบอกท่านนะคะว่าในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบห้า มิถุนายนโชคชะตาวาสนาของท่านจะเป็นยังไงบ้างในรอบสัปดาห์นี้ท่านจะมีโชคมีลาภมีข่าวดีหรือไม่นะคะคลิปนี้จะบอกการงานการเงินโชคลาภและความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะเอาละค่ะเรามาเริ่มต้นที่การงานของชาวลัคนาและชาวราศีกุมกันนะคะว่าในรอบสัปดาห์นี้จะราบรื่นและคล่องตัวดีหรือไม่นะคะชาวลัคนาและชาวราศีกุมสัปดาห์นี้ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะเรียกได้ว่าปัญญาเปิดความคิดลื่นไหลไหวพริบและไอเดียดีมากพูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีด้วยนะคะเหมาะแก่การแก้ไขปัญหาเหมาะแก่การออกพบปะผู้คนพูดคุยเรื่องที่สำคัญสำคัญเหมาะแก่การยื่นเอกสารนะคะเพราะว่าถ้ามีปัญหาในการยื่นเอกสารหรือการพูดคุยท่านจะมีวิธี แก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวของท่านเองและปัญหาต่างๆเป็นสัปดาห์ที่แก้ไขได้ง่ายนะคะแต่มีสิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังนะคะในรอบสัปดาห์นี้โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมท่านใดที่ทำงานกับคนหมู่มากพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศนะคะ สัปดาห์นี้ระวังจะเกิดความขัดแย้งระหว่างท่านกับคนในที่ทำงานฉะนั้นพูดให้น้อยทำงานให้มากถ้าเป็นไปได้เวลาที่ประชุมงานหรือว่าคุยงานนะคะ ฟังอย่างเดียวจะเป็นการดีที่สุดนิ่งๆไว้ท่านจะพอใจหรือไม่พอใจนิ่งเอาไว้ก่อนนะคะและมันจะมีรูปแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะท่านอาจจะมีความขัดแย้งภายในใจของตัวเองกับเรื่องบางเรื่องฉะนั้นนะคะถ้าท่านมีเรื่องราวที่ท่านนั้นมีความรู้สึกว่ากำลังขัดแย้งกันอยู่เอ๊ะจะตัดสินใจดีไหมจะไปหรือไม่ไปเป็นอันว่าเอาแบบนี้นะคะให้ท่านนั้น ตั้งสติอันดับแรกตั้งสตินิ่งๆอยู่กับตัวเอง แล้วท่านจะค้นพบคำตอบนะคะ เมื่อใดก็ตามที่ท่านนิ่งสติมาปัญญาเปิดท่านจะสามารถตัดสินใจเรื่องราวต่างๆมันจะคลิกนะคะคือพูดได้ง่ายนิ่งปุ๊บอ้อหาทางออกได้เลยอ่ะเป็นอันว่าไปหรือไม่ไปดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ให้ระวังคำพูด อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น เพราะท่านเป็นคนที่ มีวาทศิลป์ในการใช้คำพูดนะ พลิกแพลงคำพูดได้เก่งด้วย พูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดี แต่ สิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็คือว่าท่านเป็นคนที่พูดเร็วนะคะ และเป็นคนที่พูดตรงจนเกินไป ฉะนั้นอย่าคิดดัง บางเรื่องไม่จำเป็นก็อย่าพูดดีกว่านะคะ นิ่งๆไปจะเป็นผลดีสำหรับตัวท่านนะคะ ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ท่านใดที่ ใช้คำพูดในการทำมาหากินในรอบสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ พ่อค้าแม่ขายมีโอกาสได้ผลกำไรดีในบางวัน มีโอกาสได้ ลูกค้ารายใหม่ๆเพิ่มขึ้น มีโอกาสได้ลูกค้ากลุ่มใหม่ๆด้วย ค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์สัปดาห์นี้ท่านวาจาโดดเด่นนะคะ คือพูดได้ง่ายยิ่งพูดยิ่งสนุกยิ่งยิ่งพูดท่าน คือคนจะชอบในสิ่งที่ท่านพูด ในสิ่งที่ท่านนำเสนอ ไลฟ์สดบ่อยๆนะคะ เพิ่มเวลาในการไลฟ์สดนิดนึง สัปดาห์นี้แล้วยอดขายของท่านจะเพิ่มขึ้น สำหรับท่านใดที่ค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์นะ เป็นสัปดาห์ค่อนข้างที่จะเด่นสำหรับท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ทั้งที่มีหน้าร้านและไม่มีหน้าร้าน แต่ท่านจะ ต้องไม่ประมาท ท่านจะต้องหาไอเดียใหม่ๆ มาช่วยกระตุ้นยอดขายนะคะอาจเป็นอันว่าการงานของชาว ลัคนาและชาวราศีกุมในรอบสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ มีข่าวดีจากการพูดคุยเจรจาผลประโยชน์บางอย่าง ท่านใดที่กำลังรอคอยข่าวบางอย่างอยู่กำลังรอคอยคำตอบนะคะ จะมีข่าวเข้ามาในรอบสัปดาห์นี้ บางท่านจะเป็นข่าวดีด้วย อ่ะมาที่การเงินของท่านกันบ้างนะคะ การเงินของชาวลัคนาและชาวราศีกุมในรอบสัปดาห์นี้ ค่อนข้างที่จะโดดเด่น ใช้คำว่าโดดเด่น ท่านจะมีโชคลาภเรื่องเงินเงินทองทอง หาเงินเก่งนะคะ ไหวพริบดีหาเงินเก่ง บางท่านจะมีรายรับมากกว่าหนึ่งช่องทางนะคะ มีดวงได้เงินจากการใช้คำพูด เจรจาต่อรองผลประโยชน์เรื่องเงินเงินทองทอง ขอกู้ขอยืมจะสำเร็จ ฉะนั้นท่านใดที่ตั้งใจว่าอยากจะพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองกับใครพูดได้นะคะ แต่อย่าใจร้อนนะ ท่านจะต้องพูดคุยด้วยเหตุด้วยผลอะต่อมาอยากจะยื่นเอกสารขอกู้ขอยืม ก็ถือว่า จะเป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างที่จะดีสำหรับท่านนะคะ ต่อมาบางท่านนะคะ จะมีรายรับมากกว่าหนึ่งช่องทาง ท่านใดที่รับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำ หรือท่านใดที่รับจ็อบควบคู่กับงานประจำ สัปดาห์นี้งานของท่านจะเข้ามาดีนะคะ มีข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาค่ะ ขาดเงินจะมีเหตุการณ์ให้ท่าน ได้เงิน ท่านจะค้นพบช่องทางการหาเงิน ต่อมาท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดอยากจะให้ท่านระมัดระวังนิดนึง เพราะท่านเป็นคนที่ใช้เงินเก่งมากในรอบสัปดาห์นี้ เป็นคนที่อยากซื้อซื้ออยากกินกินทันที ไม่ค่อยจะคิดมากเรื่องการหาเงินนะคะ เป็นคนที่หาเงินเก่ง แต่ว่าใช้เงินเก่งด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นท่านจะต้องระมัดระวัง การใช้เงินนิดนึงเพราะในรอบสัปดาห์นี้ถึงแม้ว่ารายรับของท่านไม่ คือพูดง่ายๆการเงินนะคะ เข้ามาดีต่อให้ท่านมีรายรับเพียงช่องทางเดียวในรอบสัปดาห์นี้ท่านก็จะหมุนเงินได้คล่องถ้าท่านไม่ประมาทด้านการใช้จ่ายแต่จะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามาจะมีเรื่องอึดอัดใจเรื่องเงินเงินทองทองนะคะอาจจะเป็นเพราะหนึ่งมีรายจ่ายที่ท่านไม่อยากจ่ายหรืออยู่ๆก็ต้องจ่ายโดยที่ท่านนั้นคาดไม่ถึงด้วยเช่นเดียวกันและเป็นรายจ่ายที่อึดอัดมากๆไม่อยากจ่ายเลยอะแต่ต้องจำใจจ่ายนะคะอาจจะมีข้าวของภายในบ้านแตกหักชำรุดพังเสียหายนะคะและมันเป็นสิ่งที่ท่าน คือเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายมีรายจ่ายที่เหนือความคาดหมายไม่ทราบล่วงหน้าเข้ามานะแต่ข้อเด่นก็คือว่าค่อนข้างที่จะโดดเด่นอ่ามันอาจจะมีรูปแบบนี้ด้วยนะท่านอาจจะอึดจะอัดใจเกี่ยวกับใครบางคนเรื่องเงินเงินทองทองก็ได้เช่นเขาเข้ามาขอกู้ขอยืมเงิน ซึ่งเป็นคนที่ท่านนั้นไม่อยากจะช่วยแต่ไม่สามารถปฏิเสธได้เอาแบบนี้แล้วกันนะคะถ้าท่านอึดอัดใจเรื่องนี้แนะนำนะคะให้ท่านใช้วิธีให้เงินเขาไป ในจำนวนที่ท่านสามารถให้เขาได้นะคะเพื่อป้องเพื่อ ตัดปัญหา ความขัดแย้ง นะคะเพราะว่าถ้าท่านให้เขากู้ยืมไปโอกาสที่เขาจะคืนเงินก็ไม่มี คือพูดได้ง่ายให้แล้วก็เหมือนให้ไปเลยนะคะฉะนั้น วางแผนไว้ได้เลยนะคะ ว่าถ้ามีใครสมมุติไว้ล่วงหน้าก็ได้ว่าถ้ามีใครสักคนหนึ่งเข้ามาขอกู้ขอยืมเงินจากท่านท่านจะปฏิบัติตัวยังไงจะปฏิเสธยังไงให้เขานั้น มีความรู้สึกว่าท่านอยากจะช่วยเหลือแต่ท่านไม่มีความสามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้นะคะลองคิดเล่นๆก็ได้นะเพราะมันจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านหรือจะมีเหตุการณ์ให้ได้ใช้จ่ายเงินไปกับใครบางคนโดยที่ท่านไม่อยากจ่ายจริงๆนะเนี่ยอ่ะโดยภาพรวมมีโชคลาภด้านการเงินนะคะ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้แต่อย่าเสี่ยงเยอะนะ ต่อมา ลงทุนได้ แต่จะต้องจับตาการลงทุนให้ดีๆสำหรับนักลงทุนพ่อค้าแม่ขาย ขายดีมีโอกาสได้กำไรพิเศษนะคะการเงินไม่น่าเป็นห่วงแต่จะหมุนเงินหนักพอสมควร นะคะต่อมาด้านความรักสำหรับคนโสดสัปดาห์นี้ท่านลันลาค่ะมีเสน่ห์นะมีคนพยายามที่จะเข้ามาพูดคุยแต่ท่านไม่สนใจนะคะอยู่กับใครก็รัก อยู่คุยกับใครเขาก็ชอบ ฉะนั้นไม่ชอบใครอย่าไปล้อเล่นกับเขานะคะอ่าสำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วชีวิตคู่ในรอบสัปดาห์นี้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะแต่จะมีเรื่องอึดอัดใจอยู่บ้างนะเรื่องเงินเงินทองทอง ถ้าจำเป็นที่จะต้องพูดคุยกับคู่ครองคนรักเรื่องเงินเงินทองทองก็พูดคุยด้วยเหตุด้วยผลนะคะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องให้ท่านและคู่ครองได้คุยกันเรื่องเงินเงินทองทองภายในรอบสัปดาห์นี้นั่นเองค่ะแต่ว่าโดยภาพรวมถ้าพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลท่านจะมีวิธีพูดคุยก็ถือว่าลงเอยด้วยดีนะแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ท่านหงุดหงิดโมโหแล้วพูดคุยโอเรื่องราวบานปลายเลยนะเนี่ยฉะนั้นพูดคุยด้วยเหตุด้วยผลนะคะขออวยพรให้ชาว ลัคนาและชาวราศีกุมทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะในรอบสัปดาห์นี้คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งสิ่งนั้นค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ